ถ้าฉีดแบบชาลอตไม่หมดอายุแน่น้ำหอม ทุกคนจะบอกอะไรให้นะ ที่ทุกคนเห็นว่าชาลอตมันฉีดน้ำหอมเยอะๆแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้ทำเล่นนะ มันทำจริง แล้วมันทำแบบนั้นทุกวัน และมันไม่ได้ฉีดแค่นั้นแล้วออกจากบ้านแล้วจบนะทุกคน คือทุกครั้งที่ชาลอตออกจากบ้านอะ ที่มันฉีดเยอะขนาดนั้นอะเสร็จแล้วมันจะพกขวดน้ำหอมอะติดตัวไปด้วย และระหว่างวันน่ะจะฉีดอีกประมาณห้าหกครั้งอะ สมมุติจะลงรถไป แล้วเอาเอาหนึ่งแมท พอไปอีกที่หนึ่งหรือว่าผ่านไปแป๊บหนึ่งเอาอีกละซึ่งคือน้ำหอมมันไม่ใช่น้ำหอมถูกๆที่ที่กลิ่นมันหายนึกออกปะแต่ชีต้องเติมเพื่อความแบบสบายใจว่าชีฟุ้งแล้ว วันนั้นไปนั่งไปที่ร้านร้านหนึ่ง ก็แบบ อยู่กันหลายคนแบบกลางโต๊ะเลยอยู่ดีชาลอตก็หยิบขวดน้ำหอมขึ้นมา <laughs> คือมันมันรู้สึกว่าแบบมันต้องเติมแล้วมันก็เติมเลยอะ